แซ่บ พอดีละ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรอีกแล้วนะคะ ในช่องของ P.แพร ชาแนล นะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรคนเก่าคนเดิมนะคะ มื้อนี้แพรก็จะพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าค่ะ มื้อนี้แพรก็เตรียมครกเตรียมสากเรียบร้อยแล้วนะคะ มื้อนี้จะพามาตำน้ำพริกกะปินะคะ มื้อนี้แพรก็จะตำน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็จะกินกับหน่อไม้เนาะค่ะ แพรต้มไว้เรียบร้อยแล้ว แพรก็จะเฮ็ดน้ำพริกกะปิกินนำกันเนาะ เดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันเลยจ้า ค่ะ อันดับแรกแพรก็จะใส่กระเทียมนะคะ 4 กลีบ ใส่ลงไปเลย ค่ะ เสร็จแล้วก็ตำนะคะ ตำกระเทียมก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้กระเทียมมันละเอียดเนาะ บัดทีนี้เราค่อยจั่งใส่พริกตามมันทีหลัง ค่ะ ต่อมาก็จะใส่เป็นพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ แพรจะโขลกพอหยาบๆ พอจะบ่ตำจนละเอียดนะคะ เพราะว่าพริกค่อนข้างที่จะเผ็ด ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วแพรก็จะใส่กะปิลงไป ใส่กะปิประมาณนี้ แล้วก็ตำ แล้วแพรก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่หลายๆ หนึ่ง ใส่น้ำตาล 2 ช้อน แล้วก็น้ำตาลปี๊บเพิ่มความหอมนะคะ จักครึ่งหนึ่งก็ได้ ตำนะคะ ตำให้เข้ากัน แล้วแพรก็จะเติมน้ำต้มสุกลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาว บักนาว ใส่น้ำมะนาวค่ะ บีบใส่เลยค่ะ บักนาวแพรก็เอามาจากบ้านนะคะ บักนาว โอ้ ดกไปละ บักนาวปลูกไว้อยู่หลังบ้าน 10 ต้นค่ะ <laughs> แม่มาปลูกอีกประมาณสองต้น ประมาณ 10 กว่าต้นนะคะ ก็เป็นหน่วยดกอยู่ค่ะ บัดทีนี้ก็กินมันเหลือเนาะค่ะ กินบ่ทันก็ แม่ก็เก็บไปขาย ไปขายส่งตลาดนะคะ เขาให้โลละ 10 บาท ก็ดีค่ะ <laughs> ก็พอมีรายได้แหน่ปลูกอันนั้นอันนี้ขายผสมปนเปกันเนาะค่ะ เพราะว่าสมัยแต่กี้สาเหตุที่ว่าแพรเป็นหยังปลูกบักนาวไว้หลังบ้านหลายแท้ติ สมัยแต่กี้แม่เลาว่า อยู่หลังบ้าน หลังบ้านน่ะปลูกของก็บ่ขึ้นค่ะ สมัยแต่กี้เพิ่นเอาต้นมอนน่ะมาปลูกน่ะค่ะ บัดทีนี้ปลูกจั่งใดก็ปลูกบ่ติด มันบ่งาม มันเป็นแบบใบเหลืองๆ ต้นก็บ่ขึ้นจั่งซี้นะคะ แพรก็เลยพากันเอาหาต้นบักนาวมาปลูกไปซื้อพันธุ์เขานะคะต้นละ80 บาท แล้วทีก็เลยมาปลูก บัดทีปลูกไปปลูกมาตอนแรกว่าจะใส่กระถางบัดทีก็เลยว่าโอ้ใส่กระถางมันงบประมาณมันหลายเนาะบัดทีนี้ก็เลย พากันปลูกก็ปลูกลงดินพ่อเลยว่าปลูกลงดินเบิ่งดูลูกว่าซั้นว่า ก็เลยปลูกลงดินบัดทีนี้พอได้ปลูกลงดินปึ๊บบัดทีนี้ ก็เฮ็ดสายน้ำหยดนะคะไปเป็นหัวสปริงเกอร์นะคะฉีดช่วงแรกๆมันก็ใหญ่บัดทีเอาไปเอามางามค่ะ งามอย่างคักซุมื้อนี้ ก็ได้กินญ้อนอยู่ค่ะ บักนาวเนาะ ใส่บักนาวแล้วเมื่อกี้มัวแต่เว้า <laughs> บัดทีนี้ใส่ผงชูรสค่ะโอ้ นี่ค่ะใส่ผงชูรสแล้วแต่คนมักนะคะ ใส่เลยแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลา ประมาณช้อนหนึ่ง ก็ครึ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแพรใส่บักนาวก่อนจักหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยส้มปานใด ใส่บักแข้งหน่อยหนึ่งค่ะ พอเป็นพิธีเนาะค่ะ แพรบ่ตำดอกแพรจะกินแบบเป็นหน่วยจั่งซี้ล่ะ ราดจิ้มพริก โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแพรจะไปทอดไข่ก่อนนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อย ใส่ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งค่ะ น้ำปลาจักหน่อย ซอยใส่จักหน่อยค่ะกระเทียม เอาละ มาทีนี้แพรก็จะมาเด็ดยอด อันนี้ใส่ ผักชะอม เนี่ย ผักชะอมเนาะ ซื้อมาเขาเอาใบตองห่อนะคะ มันอยู่ได้โดนๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบ่ห่อใบตองตรงเนี้ย มันจะเหี่ยวเร็ว แม่นอีหลีค่ะ แพรเห็น แพรเคยซื้อมาหลายรอบแล้ว ถ้าบ่ห่อใบตองเหี่ยวเร็วอีหลี ถ้าเกิดใส่ยางมัดธรรมดานะ เด็ดเอาแต่ยอดมันเด้อค่ะ เดี๋ยวแพรขอชิมไข่ก่อนนะคะ เฮ็ดอาหารทุกอย่างนี่ต้องชิมเด้ค่ะ คันบ่ชิมก็บ่ เวลาเราเฮ็ดออกมานี่ จักมันสิเค็มรึสิอิหยังเนาะ บ่แม่นว่าปรุงแล้วแล้วก็แล้วเลยเด้ แพรนี่ต้องชิมตลอด หลายคนบอกว่าไข่ดิบมันก็ซิมอยู่นะ ซิมค่ะ <laughs>
เหมือนเคลียร์ไข่นะคะ เห็นมันสม่ำเสมอ นี่ ไข่ก็จะเหลือง
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับน้ำพริกกะปิแพรมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวแพรขอตัวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวซิมเบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิซิมให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งจักคำก่อน รสชาติจั่งใด แซ่บ พอดีละ แซ่บๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากแพรนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย